โอเคเลยนะครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมเราจะมาขายของโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับผมคลิปวันนี้นั่นเองนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำการเติม Robux rate สุดคุ้มนั่นเองนะครับผมอ่ามีทั้งระบบ ไอ ดี Pass นั่นเองนะครับนั่นก็คือมารุช็อปนั่นเองนะครับผมอ่าฮะก็ร้านนี้นะครับผมเป็นร้านเติม Robux ที่มีตั้งแต่ rate ห้าถึง rate แปดจุดห้าหรือว่า rate เจ็ดเลยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเข้ามานะครับมากดปุ่มที่สมัครเลยนะครับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับเราสมัครสมาชิกใส่ชื่อนะครับผมตั้งชื่อตั้งรหัสผ่านไว้ด้วยนะครับผมอันนี้คือการสมัครใหม่เลยนะครับผมอ่ะ ตั้งรหัสผ่านปุ๊บจากนั้นก็ confirm รหัสผ่านที่ใส่ไปเมื่อกี้นะครับจากนั้นแล้วก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับผมหลังจากใส่ครบแล้วนะครับผมสำหรับขั้นตอนการสมัครให้เรากดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วเขาบอกว่าให้หารูปปล่องไฟนั่นเองเราก็หาไปรูปปล่องไฟอ่าปุ๊บจากนั้นกดบันทึกเรียบร้อยโอเคนะครับผมจากนั้นเราสามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับผมโอเคหลังจากกดสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับผมให้เรามาทำการกดที่หน้าเข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับผมและเรา มันจะเด้งขึ้นชื่อรหัสให้เลยนะครับหรือว่าใครที่ไม่เด้งให้ก็ใส่รหัสหรือชื่อที่เราใส่ไปเมื่อกี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมจากนั้นเรากดไปฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับเราก็หาไปเขาบอกให้หารถประจำทางนะครับผมแล้วก็หาไปนี่เลยมุมขวาล่างเลยนะครับอ่าหาไปปุ๊บจากนั้นนะครับเรากดทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมเรียบร้อยสำเร็จนะครับผมท่านผู้ชมอ่าจากนั้นนะครับผมให้เรามาทำการที่มาดูหน้าพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับผมเขาได้ทำการขายไปแล้วสิบหกล้านนะครับมี Robux อยู่ เก้าหมื่น เยอะแค่จำนวนผู้ใช้นะครับโอ้โหหลายพันคนเลยนะครับผม ขายไปแล้วสิบหกล้าน Robux โคตรเยอะเลยเป็นเว็บไซต์เติม Robux ราคาถูกนั่นเองนะครับมีทั้ง rate กลุ่มแล้วก็ rate ระบบ ไอ ดี Pass นั่นเองนะครับผมโอ้โหการันตีแน่นอนนะครับว่าไม่มีการโกงนะครับผมก่อนอื่นเลยให้เรามากดที่หน้าเติมเงินนะครับเราต้องเติมเครดิตเข้าก่อนนะครับผมผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับมาทำการเติมแบบ True Money Wallet นั่นเองนะครับผมจะไม่โดนหักอะไรเนาะ เสร็จแล้วนะครับผมท่านผู้ชมน่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้วแหละนะครับให้เราทำการโอนมาที่เบอร์ศูนย์เก้าห้านี้นะครับผมตามนี้ชื่อพานิตานั่นเองนะครับเมื่อเราโอนมาแล้วจะมีสลิปขึ้นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมให้เรานำเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับมาทำการใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับอ่าให้เราจำแล้วเรามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บอ่าหลังจากใส่นะครับให้เราทำการก๊อปมาสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับเผื่อไว้นะครับผมคุมแล้ว Control C ไปนะครับอ่าโอเคจากนั้นนะครับเราลองกดเติมเงินดูนะครับผมต้องรอ สองถึงสาม นาทีนะครับหลังจากโอนเรียบร้อยนะครับผมอ่าเรียบร้อยเติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทปะจากนั้นเรามาเติม Robux กันดีกว่าด้วยการกดที่เติม Robux แล้วมาที่ระบบกลุ่มเลยนะครับผมความจริงมีระบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูก่อนนะครับวันนี้เราจะมาไวๆเลยนะครับนี่เลยนะครับผมระบบ ไอ ดี Pass นะครับราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับจะได้อยู่แปดร้อย Robux นั่นเองสองร้อยสามสิบจะได้อยู่ที่หนึ่งพันหกร้อย Robux นั่นเองนะครับแล้วมีอีกหลาย rate อีกเยอะมากเลยครับผมลองมาดูกันเองนะครับผมโอเคท่านผู้ชมปะเราไปเติม Robux rate กลุ่มกันดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเติม Robux กันเนี่ยเรามาดู Robux ด้วยนะเช็คด้วยนะว่า Robux เหลือไหมเหลือ เก้าหมื่น ไหนท่านผู้ชมอ่าจากนั้นนะครับผมท่านผู้ชมเรามาเช็ค Robux ในตัวเราก่อนตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเติมดูซิว่ามันจะไวแค่ไหนนะครับผมให้เราใส่ชื่อในเกมเราก่อนนะครับอ่าใส่ชื่อในเกมไปปุ๊บ big underscore ptk นะครับผมจากนั้นใส่จำนวนเงินนะครับที่เราจะต้องการเติมเนาะแล้วเขาจะมีบอกด้วยผมจะเติมได้แปดร้อย Robux แล้วหลังจากนั้นนะครับผมเรามาทำการเข้ากลุ่มกันก่อนนะครับผมหากยังไม่ได้อ่าทุยลิ้นพันหากยังไม่เข้ากลุ่มมากดเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับผม join group อ่า จากนั้นโอเคแล้วเสร็จแล้วเรากลับไปหน้าเว็บได้เลยนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับเรากด เติมได้เลยเนาะท่านผู้ชมตรงนี้นะครับผมเรากดติ๊กถูกไปก่อนปุ๊บอ่าเรียบร้อยจากนั้นนะครับเรากดชำระเงินได้เลยนะครับผมดูซิว่าจะไวแค่ไหน ปึ๊บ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 โหลดสักครู่หนึ่งโหลดสักครู่หนึ่ง อ่าเรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชม เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแปดร้อย Robux เดี๋ยวเรามาเช็คกันในหน้าเกมกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะเข้าตัวแล้วหรือเปล่านะครับผมมาเรามาเช็คกันดีกว่าปึ๊บ เรียบร้อยนะครับโอ้โหเก้าร้อยห้าสิบโอ้ยไวเกิน โคตรไวเลยว่ะท่านผู้ชมนะครับผมเพิ่งเติมไปเมื่อกี้เองนะครับท่านผู้ชม มา เดี๋ยวเราไปดูหน้าหลักกันบ้างดีกว่านะครับผมทางด้านหน้าหลักกันนะครับผมอ่ะว่ามันจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับจะมี วิธีการสอนเติมด้วยนะครับผมใครอยากมาดูนะครับมาดูได้นะครับผมวิธีการสอนเติมนั่นเองนะครับผมอ่ะ ไปเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะครับผมมีอะไรบ้าง อ่ามีประวัติด้วยนะครับนี่เลยไล่เรียงประวัติเลยนะครับโอ้โหมีของผมด้วยนี่เนี่ยแปดร้อย Robux นะครับผมอ่า โอเคก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับมาแค่สอนเติมคร่าวๆนะครับผมหรือว่าหากใครมีปัญหานะครับที่สามารถติดต่อแฟนเพจได้เลยนะครับผมนี่เลยนะครับแฟนเพจนะครับผมมารุช็อปนั่นเองนะครับผมอ่าร้าน Robux ใครมีปัญหาแบบเติมเงินไม่เข้าเติมอะไรไม่เข้านะครับผมสามารถติดต่อได้เลยนั่นเองครับผมอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับผมใครชอบใจนะครับที่ผมมาสอนอะไรอย่างนี้นะครับก็ขายตรงล้วนๆเลยนะครับก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองนะครับผมนะท่านผู้ชมก็โอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมอย่าลืมฝากร้านมารุช็อปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้วท่านผู้ชม